เฮ้ย โหลพี่ชายขับรถอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
พี่ชายขับรถหลังพี่เนี่ยครับ
ขอโทษครับ
ขับให้มันดีๆหน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับผม
แล้วทำไมต้องคือไม่พอใจเหรอครับต้องทำเครื่องสั่นใส่หน้าผมอย่างเงี้ย ข้างหน้าครับ คือไม่พอใจอะไรผมหรือเปล่าครับทำไมต้องทำเครื่องสั่นใส่หน้าด้วยครับเนี่ยเทอร์โบข้างหน้าครับทำไมครับทำไมต้องทำกันนะครับ
ทำไม ขอโทษครับ
ขอโทษดีๆได้ปะเอาแบบดีๆหน่อยอะแบบเต็มใจได้เปล่าวะ รู้สึกว่านายแม่งขอโทษไม่เต็มใจเลยว่ะ
ขอโทษครับ
เอ็งลงรถมาขอโทษได้ไหม
FC ครับ FC
อะไรคือ FC อ่ะกูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อว่ามึงเป็น FC กูอะอย่ามาโกหกได้ปะ
ทำไมเมืองนี้มีแต่คนขี้กลัววะ
จอกจี้ขยี้ใจ
มึงเป็น FC กูเหรอ มีตังค์ให้กูไหม
ครับผม
ขอตังค์ก็แสนได้ไหมถ้า FC ตัวจริงอ่ะ
มีอยู่15,000
งั้นเอามา10,000
อยู่ธนาคารครับ
ไปกดเลย รอบหน้าเจอกันค่อยกดกันใหม่โอเคไหม
ครับผม
แล้วแวมมึงจะ
เองไปละ